ผู้สมัครเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลจังหวัดลพบุรี ปฏิญาณตนร่วมกันว่าจะหาเสียงด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมและเป็นพี่น้องกันต่อไปหลังจากเลือกตั้งจบลงแล้วค่ะ หลังจากมีประกาศออกมาทางด้านคณะกรรมการเลือกตั้งประจำจังหวัดลพบุรีได้จัดให้มีการเปิดรับสมัครตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดลพบุรีได้แจ้งจำนวนผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลของจังหวัดลพบุรีมีทั้งหมดจำนวน หนึ่งร้อยสอง แห่งที่เปิดรับสมัครระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า ตุลาคมมีผู้มาสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลจำนวน สองพันสิบหก คนและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลจำนวน สองร้อยยี่สิบสอง คนรวมทั้งสิ้น สองพันสองร้อยสามสิบแปด คนและได้จัดประชุมผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนตำบลและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลทั่วทั้งจังหวัดลพบุรีเพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจการยอมรับเรื่องการรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยเพื่อให้การเลือกตั้งเป็นไปอย่างสุจริตและเที่ยงธรรมปฏิบัติตามกติกาและกฎหมายการเลือกตั้งให้ผู้สมัครมีความรู้ที่เท่าทันในการกระทำผิดทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขมีกิจกรรมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการเลือกตั้งเชิงสมานฉันท์ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยสุจริตโปร่งใสและชอบด้วยกฎหมายนอกจากนี้ค่ะยังมีการปฏิญาณตนร่วมกันว่าจะไม่ทำผิดกฎกติกาและเป็นพี่น้องกันต่อไปหลังเลือกตั้งจบลงทางด้านของผู้สมัครแต่ละท่านนะคะก็หลังมีการรับรองคุณสมบัติเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะก็ได้มีการเริ่มการออกหาเสียงกันอย่างคึกคักของทั่วจังหวัดลพบุรีส่วนเสียงชาวบ้านค่ะอยากให้ผู้นำคนใหม่ช่วยมาพัฒนาท้องถิ่นและแก้ไขปัญหาเรื่องถนนและเรื่องการระบายน้ำค่ะ